ถ้ามองโดยภาพรวมนะครับ แล้วมองดู current account ซึ่งวันนี้ current account เราเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเทียบกับในอดีตเนี่ยนะครับก่อนเกิดโควิดเนี่ยเราเกินดุลอยู่ประมาณ 6% ถึง 8% ของ GDP ตอนนี้เราเหลือประมาณสัก 2% นะถ้ามองดูอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยอาจจะมีอาจจะทำให้คือต้องบอกว่าค่าเงินเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาถ้าดู NEER term เนี่ยค่าเงินอาจจะแข็งขึ้นมาค่อนข้างเยอะ กำลังส่งสัญญาณว่าความสามารถในการแข่งขันด้านราคาเราเนี่ยมีปัญหาเมื่อเทียบกับ currency อื่นๆนะครับยกเว้นดอลลาร์สหรัฐเพราะดอลลาร์มันค่อนข้างนิ่งเนี่ยนะครับ currency อื่นๆเริ่มมีปัญหานะครับการเกินดุลการค้าเนี่ยเริ่มมีปัญหาดูเหมือนว่ามีความสามารถในการแข่งขันจริงๆก็คือการเกินดุลการค้าที่เราเคยมีในอดีตเนี่ยวันนี้มีน้อยลง นะครับแล้วเราก็เริ่มเห็นการขาดดุลการค้าขึ้นมาแล้ว นะครับแต่ว่านะครับเราดันมีการเกินดุลการบริการก็คือการท่องเที่ยวเข้ามา offset นะครับงั้นถ้าเกิดเรามองจากฝั่งผู้ส่งออกเนี่ยผู้ส่งออกรับรองวันนี้ต้องบ่นแน่นอนว่า ดูเหมือนว่าจะแข็งโดยเฉพาะยิ่งถ้าใครเทรดใน แข่งกับผู้ประกอบการจากญี่ปุ่นผู้ประกอบการจากยุโรปอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้เราค่อนข้างแข็งนะครับแต่ว่าดู fundamental โดยรวมเนี่ยมันมี flow ที่ไหลเข้ามาจากการท่องเที่ยวจาก capital flow จาก FDI ที่ไหลเข้ามางั้นโดยรวมจากสถานการณ์โดยรวมเนี่ยแล้วมองถ้ามองจากฝั่งผู้ส่งออกเนี่ยรับรองผู้ส่งออกรู้สึกว่าแข็ง แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนนำเข้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีแล้วนะครับงั้นค่าเงินเนี่ยผมว่ามันเป็นปัจจัยที่มันมี winner มี loser เสนอตลอดเวลานะครับงั้นคำถามว่าแข็งไปหรืออ่อนไปก็ต้องถามว่ามองจากมุมใคร นะครับถ้ามองจากผู้ส่งออกก็จะรู้สึกว่าแข็งมากนะเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งถ้าไม่ได้เทียบกับดอลลาร์เทียบกับที่อื่นนะมองจากผู้นำเข้าเนี่ยโอ้ยดีเลยตอนนี้นำเข้าเลยมาถูกเลยโดยเฉพาะยิ่งถ้าซื้อของญี่ปุ่นหรือไปเที่ยวญี่ปุ่น ถูกไหมครับงั้นตอบยากแต่ว่า ถ้ามองจากมุมผู้ส่งออกผมคิดว่าผู้ส่งออกก็หลายคนก็บ่นว่าค่าเงินค่อนข้างแข็ง
จากที่รัฐมนตรีเศรษฐกิจหลายคนนะคะชุดนี้เขาบอกว่าอยากเห็นบาทอ่อนกว่านี้นี้ดรพอจะประเมินได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วถ้าแบบคิดผลกระทบสุทธิเน็ตเน็ตแล้วอะบาทอ่อนตอนนี้มันดีกับเศรษฐกิจไทยเรามากกว่าบาทแข็งหรือเปล่า
ถ้ามองต่อเศรษฐกิจผมเชื่อว่าบาทอ่อนดีกว่าบาทแข็งนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังเป็นประเทศที่ส่งออกสุทธิเราเป็นประเทศที่รับรายได้จากต่างประเทศจากการท่องเที่ยวนะครับงั้นจริงๆบาทอ่อนเนี่ยช่วยทำให้เรามีความสามารถในการแข่งขันพวกนี้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนในประเทศจะดีหมดนะครับเพราะบาทอ่อนเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้นำเข้าการบริโภคในประเทศเนี่ยผู้บริโภคภายในประเทศเนี่ยต้องซื้อของแพงขึ้น นะเพราะอย่างที่บอกคืออัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยคือ relative price หรือราคาสัมพัทธ์ระหว่างประเทศงั้นต้องมี winner มี loser เสมอ นะครับถ้าเกิดอยากจะเห็นบาทอ่อนนะครับอย่างที่บอกคือสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือต้องเพิ่มการลงทุนนะครับเร่งการลงทุนให้มันมากขึ้นใช้ของที่มัน consume มากขึ้นนะครับอันนี้ไม่ได้ไปพูดถึงนโยบาย ที่ไม่ดีนะ <laughs> คือถ้าเกิดจริงๆรัฐบาลอยากทำให้บาทอ่อนนี่มีเหตุมีวิธีทำเยอะเลยนะหลายประเทศทำให้ดูแล้วนะครับเช่นโอ้โหขาดดุลการคลังเยอะๆอะไรพวกนั้นเราหวังว่าไม่ได้ไปทำตรงนั้นแต่ว่าการแค่เร่งการใช้จ่ายนะครับเช่นการลงทุนการใช้ซื้อเครื่องจักรการลงทุนต่างๆซึ่งต้องมีการนำเข้าในภาวะปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะช่วยนะครับเป็นการเร่งให้การลงทุนมันมีมากขึ้นในประเทศด้วยนะครับในขณะเดียวกันผลก็อาจจะทำให้ค่าเงินบาทอ่อนลงนะครับหรืออีกฝั่งหนึ่งก็หลายคนก็บอกว่าถ้าบาทอ่อนเนี่ยเราก็ไปปิด position ที่เราเคยกู้ไว้ในอดีตนะ convert มาให้เป็นบาทให้หมดแล้วอันนี้ก็จะเป็นการใช้ สภาวะบาทแข็งในปัจจุบันเนี่ยนะครับให้เป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะหลายหลายคนวันนี้ไม่ได้รู้สึกว่าบาทแข็งมากนะครับเพราะมันค่อนข้างนิ่งแต่บังเอิญว่าเราดันไปเกาะกับดอลลาร์ที่ขยับแข็งค่าขึ้นไปค่อนข้างเยอะเราประเมินเอาไว้ว่า range ที่อาจจะบอกว่าค่าเงินบาทควรจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราก็กำหนดเอาไว้เราคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้34จนถึง37 38อันนี้เป็นกรอบกว้างๆที่เราเชื่อว่ามันน่าจะเป็นนะครับแล้วสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคือมันอยู่ขอบล่างนะครับงั้นเราเชื่อว่าในช่วงไตรมาส2เนี่ยเราอาจจะเห็นค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงไปอาจจะขึ้นไป35 36นะครับแต่ว่าส่วนที่เหลือของปีเนี่ยก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับตัว fundamental แล้วนะครับแล้วก็ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเศรษฐกิจสหรัฐนี่แหละครับเป็นตัวที่กำหนด แล้วก็กำหนดอัตราแลกเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดนะงั้นอย่างที่บอกคือเนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนะครับงั้น fundamental ที่กระทบต่อค่าเงินเนี่ยมีทั้ง fundamental ของเราเองแล้วก็ fundamental ของประเทศอื่นด้วยครับ